สวัสดีครับผม เรียนคณะกรรมาธิการแรงงาน
สวัสดีครับทุกคน วันศุกร์
เรื่องขอให้มีการผลักดันการใช้บัตรชมพูเป็นเอกสารหลักสำหรับรับรองสถานะของแรงงานเมียนมาในไทย
ตอนเที่ยงวันศุกร์นะครับ คลิปนี้มีน้องส่งมาให้นะครับ เขาบอกว่าไอเนี่ยคือตัวแสบ
เพื่อลดภาระและขั้นตอนการทำเอกสาร
ตัวแสบที่แท้จริงที่แท้ทรูของพม่านะครับ
ที่ซับซ้อน บัตรชมพูหรือบัตรประจำตัวคนซึ่งไม่มี
เดินแผน
สัญชาติไทยเป็นบัตรที่กรมการปกครอง
ในเชิงการเมือง นะ ผมฟังผมดูแล้วไอ้นี่น่าจะ
ออกให้ เป็นบัตรประจำตัวของแรงงานข้ามชาติที่มีนายจ้างรวมถึงคนที่ไม่มีสัญชาติไทย
เหมือนกับว่า <coughs> มีคนอยู่เบื้องหลัง
เพื่อให้ได้รับอนุญาตให้เข้ามาอยู่ในไทย
น่าจะเป็นทางฝั่ง
อยู่ในประเทศไทยเป็นการชั่วคราวตามกฎหมายว่าด้วยการเข้าเมือง
ต่างชาติอยู่เบื้องหลังนะครับพยายาม เรียกร้อง
ในขณะที่เล่มเขียวหรือ
เชิงสัญลักษณ์บางอย่างนะครับ ลองฟังดูนะครับ
Certificate of Identity ที่เรียกสั้นๆว่า CI เป็นเอกสาร
ก็ ได้ข่าวว่าได้บัตรประชาชนไทยฉบับพิเศษนะ
ประเภทหนึ่ง ซึ่งตอนนี้คนงาน ยังคงต้อง
ไม่รู้ได้มาได้ยังไงนะครับพูดไทยก็ยังไม่ชัดเลยตะกุกตะกักนะครับ
ขอ ทางการเมียนมาเพื่อ ใช้รับรอง การอยู่ในไทย
เรียกร้องนู่นนี่นั่น แล้วก็มีภาพข่าวก็ไปชู3นิ้วกับ
ควบคู่กันไปด้วย ด้วยสภาวะสงครามในเมียนมารวมถึงการบังคับเกณฑ์ทหาร
พวกส้มอ่ะ พวกพรรคส้มอ่ะครับไอ้เนี่ยตัวแสบที่แท้ทรูนะครับ
ประชาชนเมียนมาจำนวนมาก จึง
ใครเจอก็
ผลักดันเข้ามา
<laughs> นะครับสะกิดหน่อยละกันนะครับสะกิดหน่อยละกัน
ทำงานหาเลี้ยงชีพในไทย
อยู่ที่ไหนอย่างไรก็สะกิดมาทางผมหน่อยละกันนะครับ
แต่ว่าในวันที่ 7 กรกฎาคม 2024 ที่ผ่านมา
<coughs> มีคนต้องการตัวอยู่นะครับ
กลับมีการ ปิดทำการ
สวัสดีครับ
ศูนย์ สวัสดีครับผม เรียนคณะกรรมาธิการแรงงาน เรื่องขอให้มีการผลักดันการใช้บัตรชมพูเป็นเอกสารหลักสำหรับรับรองสถานะของแรงงานเมียนมาในไทย เพื่อลดภาระและขั้นตอนการทำเอกสารที่ซ้ำซ้อน บัตรชมพูหรือบัตรประจำตัวคนซึ่งไม่มีสัญชาติไทยเป็นบัตรที่กรมการปกครองออกให้ เป็นบัตรประจำตัวของแรงงานข้ามชาติที่มีนายจ้างรวมถึงคนที่ไม่มีสัญชาติไทย เพื่อให้ได้รับอนุญาตให้เข้ามาอยู่ในไทย อยู่ในประเทศไทยเป็นการชั่วคราวตามกฎหมายว่าด้วยการเข้าเมือง ในขณะที่เล่มเขียวหรือ Certificate of Identity ที่เรียกสั้นๆว่า CI เป็นเอกสารอีกประเภทหนึ่ง ซึ่งตอนนี้คนงาน ยังคงต้อง ขอกับทางการเมียนมาเพื่อใช้รับรองการอยู่ในไทยควบคู่กันไปด้วย ด้วยสภาวะสงครามในเมียนมารวมถึงการบังคับเกณฑ์ทหารประชาชนเมียนมาจำนวนมาก จึง ต้องผลักดันเข้ามาทำงานหาเลี้ยงชีพในไทย แต่ว่าในวันที่ 7 กรกฎาคม 2024 ที่ผ่านมากลับมีการ ปิดทำการ ศูนย์บริการจัดการทำงานของแรงงานเมียนมาแบบเบ็ดเสร็จในไทยไปทั้งหมดจำนวน 7 แห่งทำให้ในปัจจุบันเหลือศูนย์ทำ CI เพียงแห่งเดียวที่จังหวัดสมุทรสาคร ซึ่งจะต้องรับรอง ชาวเมียนมาที่ทำงาน อยู่ทั่วทุกภาคในประเทศไทยมากกว่า 2.5 ล้านคน นี่เป็นอุปสรรคขนาดใหญ่สำหรับแรงงานที่ต้องการทำงานในไทยอย่างถูกต้องตามกฎหมาย การบังคับใช้คนกลุ่ม เปราะบางต้องทำเอกสารที่ซ้ำซ้อนและยุ่งยากจะผลักดันให้สุจริต กลายเป็นผู้ผิดกฎหมายโดยไม่ได้ตั้งใจแทนที่จะเป็นการอบรับแรงงานที่ช่วยสร้างเศรษฐกิจ ไทยได้ด้วย ตั้งแต่ปี 2021 เป็นต้นมา คนธรรมดาได้ร่วมกันต่อต้านรัฐประหาร ทั้งด้วยสันติวิธีและประท้วงนัดหยุดงานทั่วประเทศ Civil Disobedience Movement หรือ CDM จนต่อมาเกิดรัฐบาลผลัดถิ่น National Unity Government of Myanmar หรือ NUG และกองกำลังพิทักษ์ประชาชน People Defense Force หรือ PDF ขึ้นมาเพื่อยกระดับการต่อต้านพวกของเมงอองไลน์ที่จับกลุ่มนักโทษทางการเมืองกว่า 27,067 คน ใช้อาวุธปืนไปจนถึงการทิ้งระเบิดจากเครื่องบินรบ เข่นฆ่าประชาชนไปแล้วอย่างน้อย 5,398 คน และก่อให้ต้องมีผู้ลี้ภัยอีกนับไม่ถ้วน ด้วยเหตุนี้เราจึงขอเรียกร้องกับรัฐบาลไทยและหน่วยงานที่เกี่ยวข้อง 1. ให้รัฐบาลไทยรับรองการใช้บัตรชมพูหรือบัตรประจำตัวคนซึ่งไม่มีสัญชาติไทยเป็นเอกสารหลัก ชิ้นเดียวสำหรับรับรองสถานะของแรงงานเมียนมาในไทยและยกเลิกการใช้เอกสารสมุดสีเขียวหรือ Certificate of Identity CI เพื่อลดภาระเอกสารให้กับแรงงาน 2. ให้รัฐบาลไทยสนับสนุนประธานอาเซียนในการเร่งให้ความช่วยเหลือด้านมนุษยธรรมตามชายแดนเมียนมาทั้งหมดโดยให้กำหนดเป็นพื้นที่ปลอดภัยเป็นกลางและปราศจากปฏิบัติการทางทหาร Humanity Corridor รวมถึงจัดหาสถานที่พักพิงสำหรับผู้ผลัดถิ่นด้วย 3. ให้รัฐบาลไทยร่วมมือกับรัฐบาลผลัดถิ่น National Unity Government of Myanmar หรือ NUG และกองกำลังกลุ่มชาติพันธุ์ในการช่วยเหลือภารกิจด้านมนุษยธรรมทำกินโดยสุจริต ต้องไม่ผิดกฎหมายนะฮะအရေးတော်ပုံအောင်ရမည်။